สวัสดีครับติดเกมซื้อของเล่น
ของเล่นประเภทไหน
ของเล่นอะไรคะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่ๆ Silly Fools นะครับ
ตำนานมากๆเลย
นะฮะ ฮะเนี่ยแหละก็อย่างเงี้ยแหละอ่าก็ไม่เป็นอันสัมภาษณ์กันละอ่า
สวัสดีครับ Hobby Gang วันนี้เราอยู่กันที่ Mister Fox นะฮะกับงาน Mister Fox Halloween Party นะครับผม
Halloween Party ได้ข่าวว่ามีนางแบบ
ใช่จะมีประกวดชุด
ใช่ชุดชุดฮาโลวีนคืองานเนี้ยจะมีคอนเสิร์ตที่เรารู้ก็คือมี Silly Fools เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างใน Halloween Party เนี่ยจะเป็นไงพริมแน่นอนวันนี้
ใช่รับรองว่าพริมก็แน่นอนนะเดี๋ยวไปดูกันข้างในเป็นไงครับผม
เดี๋ยวตามเราไปดูเลย
มาชาวแก๊ง
ตอนนี้ สาวๆกำลังซ้อมเดิน
เป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศการซ้อมเดินชุดฮาโลวีนกันนะฮะซูมเข้าไปซูมเข้าไปโอ้สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะ
งานยังไม่เริ่มนะงานเริ่มจริงๆประมาณทุ่มหนึ่ง
พี่เม้งติดอันนี้กัน
อ๋อแททู
ใช่
ที่งานเขามีนี่ tattoo เนี่ย tattoo ให้แปะด้วยแล้วก็เนี่ยมี
ใจไหมเขาว่าเขาแจกเลยใน
ฉันเกิดไม่ทันนี่คือ tattoo อะไรเหรอ
Tattoo Colour
สี paint
มี prop ในการแต่งหน้าเป็น ghost
ฉันกินถั่วอยู่
นายกินอะไรเนี่ย
จะบอกว่าเวลาฉันนั่งกินถั่วแล้วนั่งมองสาวๆเนี่ยมันเยี่ยมไปเลยนะมันไม่มีแห้วไว้ฉันน่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จีจ๋าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สปอยแม็กซิมค่ะ
สวัสดีค่ะ แตงโมค่ะ
ติดครับผม
วันนี้คอนเซปต์ในการแต่งตัวคือแต่งเป็นอะไรกันบ้างครับ
ของจ๋าเนี่ยจะเป็นแบบว่า Devil Angel เป็นลูซิเฟอร์ จริงๆมีปีกด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเชิญตอนที่เดินประกวดปีกใหญ่มาก
ตอนแรกก็ไม่รู้จะแต่งเป็นอะไร ก็อยากแหวกกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเป็นทิงเกอร์เบลแล้วกันหาชุดสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกจะแต่งเป็นผีกองกอยค่ะ แต่ว่าไม่มี ก็เลยเป็นผีจีนแทน
ผีจีนอ่ะแล้วพี่ติ๊ดครับเป็นผีอะไรครับ
วันนี้มาในธีมหน้าสดครับ
อ่าวันนี้พวกเรามีคำถามมาถาม ถ้ามีแฟนเนี่ย แฟนติดเกมกับแฟนชอบซื้อของเล่นสะสมของเล่น
ถ้าจะเลือกใช่ไหมอยากให้แฟนติดของสะสมโมเดลมากกว่าอะไรอย่างงี้ก็แค่ตุ๊กตาแต่ถ้าในเกมอาจจะมีกิ๊กก็ได้ถูกไหม
ของสปอยก็คงเหมือนกันอะไรนะติดของเล่นเหรอติดของติดของสะสม เพราะว่าสปอยไม่ชอบเล่นเกมอ่ะ
ของแตงโมนะคะ ขอเป็นติดเกม เพราะว่าแตงโมชอบเล่นเกม
เยี่ยมมากครับ ถูกต้องครับ
ไม่ได้ห้ามแฟนแต่แฟนอาจจะห้ามโมแทนเพราะว่าโมติดหนักมากเล่นหลายชั่วโมงมาก
คุณติ๊กนะครับ ชอบแบบไหนครับ
อ๋อชอบทุกคนเลยครับ
เดี๋ยวก่อนจากกันไปรบกวนฝากช่องทางการติดตามให้หน่อยครับ
ค่ะก็เป็น Facebook นะคะ P A R I D A เว้นวรรค K U M S O P A ค่ะ
เอ่อ Facebook นะคะ สปอยสปอยแม็กซิมค่ะ แล้วก็ ไอ จี นะคะ สปอย underscore maxim ค่ะ
เฟซบุ๊ก กับ ไอ จี นะคะ ชื่อเดียวกันนะคะ เป็นยานิสาเว้นวรรคแตงโมค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ
แล้วคนนี้นะครับ
กำลัง search อยู่ครับ
สวัสดีครับ สวยไม่เบากันเลยนะ
สวยๆกันทั้งนั้นเลยฮะ แนะนำตัวกันหน่อยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แพรค่ะ สวัสดีค่ะบันนี่ไอซี่สองพันสิบหกค่ะ
ไม่เคยยืนกับสาวๆสวยอย่างนี้มาก่อน ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
อยากรู้ว่าคอนเซ็ปต์วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรกันครับ
อ๋อของแพรนะคะ วันนี้ค่ะเป็น Black Swan ค่ะนาตาลีพอตแมนค่ะ
ผมก็เลย
ขอบคุณค่ะ
มามานี่เลยก็ได้นะครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบเรียว
ๆ สวัสดีค่ะ ชื่อติ๊กค่ะ วันนี้เป็นผีเจ้าสาวค่ะ
ผีไม่มัว อายนะคะ ก็มาในคอนเซปต์มาลีฟิเซนค่ะแองเจลิน่าโจลี่ค่ะ
อันนี้ผีอะไรครับ
ผีทะเล
มีคำถามอยากมาถามวันนี้ ถ้ามีแฟนแล้วแฟนติดเกม กับแฟนติดชอบซื้อสะสมของเล่น เราจะเลือกแบบไหนกันครับ
ของเล่นประเภทไหน
พวก figure ของสะสมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเป็นเรานี่ของสะสมดีกว่า เพราะว่าในเกมมันมีโอกาสเจอคนอื่นไงเออห่วงห่วงได้ค่ะของสะสมเหมือนกัน เพราะว่าห่วงเหมือนกัน
ฟังกันไว้นะ
ของไอก็เป็นของเล่นค่ะ เพราะว่าจะได้เอาไว้เล่นด้วยกัน
เล่นอะไรของเล่นยังไง
ทุกประเภทนะคะ เพราะว่าเล่นในเกมมันเล่นไม่ได้เพราะหนูเล่นเกมไม่เป็น
ใช่ไปไหนแล้วพี่ไปไหนแล้ว
รบกวนฝากช่องทางการติดตามไว้หน่อยครับ
แพรนะคะก็ ไอ จี ค่ะ Amazing แพรค่ะ
ของติดนะคะ ไอ จี ติดติดค่ะ T I S T underscore T I S T
ของไอนะคะ ก็ search Google ได้เลยค่ะ Bunny ไอ ซี ค่ะ
search Hobby Gang ได้เลยครับผม
เออโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปครับพี่
สวัสดีครับชื่อแซมครับผม
เฮ้ย
วันนี้มาร่วมงานแล้วก็มาร้องเพลงด้วยครับผม
ลูกค้าลูกค้าสวยไหมครับ Yes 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 เหมือนเหมือนพี่แซมตะเกมนะครับ
มาในแซมเสริมศาสตร์ครับวันนี้ครับผม
อ่าตอนนี้อ่ะมีคำถามอยากถามพี่แซมระหว่างมีแฟนติดเกม
อ่า
กับที่มีแฟนติดของเล่น ซื้อสะสมของเล่น figure โมเดล
อ่า
พี่แซมคิดว่าแบบไหนมันโอเคกับพี่มากกว่ากันนะ
โอ้ได้ทั้งหมดเลยอ่ะเพราะเราก็ติดทั้งสองอย่างเลย
อ่าเนี่ยสาวๆที่ชอบพี่แซมฟังไว้นะ
เล่นเกมจริงจังอะไรอย่างงี้ figure ก็เก็บบ้างเก็บบ้างก็ก็เลยไม่ติดเรื่องพวกนี้เลยคืออะไรที่ทำแล้วมีความสุขแล้วก็เขาแบ่งมาทำหน้าที่แฟนที่ดีกับเราได้คือจบละ
อยากถามครับในฐานะที่เคยทำงานพี่เม้งมาก่อนพี่เม้งติดอะไรครับ
พูดได้พี่
พูดได้ครับ
แม่งติด กูรักมึงนะ เพื่อนรักก็ฝากซิงเกิลด้วยครับผมเดี๋ยวจะมี วงใหม่จะปล่อยในช่วงประมาณธันวาคมนะครับผมนะฮะเป็นแนว อี ดี เอ็ม Party Metal อะไรอย่างเงี้ยครับลองมาฟังได้
ขอบคุณครับพี่แซมครับ
สวัสดีครับพี่เอสสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแล้ว สวัสดีกันอีกรอบสวัสดีกันอีกรอบอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยว แนะนำตัวเป็นทางการหน่อยดีกว่า
ครับผมเอ่อผมเอสครับนักร้องนำวงกล้วยไทยครับ
วันนี้พี่เอสมาทำอะไรครับผมที่งาน Mister Fox
วันนี้เราต้องมาดูสถานที่ไว้ก่อนเพราะว่าเนื่องจากวันที่ห้าพฤศจิกายนที่จะถึงเนี่ยคอนเสิร์ตยี่สิบปีกล้วยไทยจัดที่นี่ Mister Fox
อ๋ อ
Live House ก็เลยมาดูว่าโอ้เห็น Silly Fools เล่นแล้วหายห่วงเครื่องเสียงอลังการสถานที่น่าสนใจ
นึกว่าพี่เอสมาเดินดูอะไรในงาน
อันนั้นเป็นของแถมของ กล้วยไทยจะเล่นประมาณเกือบเกือบสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
แขกรับเชิญประมาณยี่สิบหกคนแขกรับเชิญคนที่ยี่สิบหกเนี่ยจะเชิญคุณเม้งขึ้นไปบนเวทีด้วย
อยากจะถามพี่เอสว่าสมมุติว่าถ้าพี่เอสมีแฟนเนี่ย ระหว่างแฟนติดเกมกับแฟนติดซื้อของสะสมของเล่นอะไรพวกเนี้ยพี่เอสรู้สึกแบบไหนโอเคกว่ากัน
ผมว่ามันก็เสียตังค์พอๆกันนะ ติดเกมนี่มันก็ต้องเติมเงินติดของสะสมบางคนสะสมนี่ขอเป็นแสนเลยนะ
ใช่
ถ้าเลือกได้นะผมเลือกเป็นโสดดีกว่าเลิกเลิก
<laughs> อันนี้แหวกแนวมากแหวกแนวมากแหวกแนวมากจริง
เออ เราเล่นจริงๆมันคุยกันได้ของสะสมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเราเราก็ต้องก็ต้องแบบ
อ่า อ่า
balance กันอ่ะ
คือจริงๆจริงๆก็รักในที่เขาเป็น
ใช่ใช่
รักในสิ่งที่เขาเป็น
ใช่ในในปริมาณที่โอเคทั้งคู่
อืม บางทีก็ต้องห้ามปรามมันบ้างถ้ามันเยอะเกินไป
เออไม่ไม่มีคนห้ามนี่ก็ตายอ่ะจนกันพอดีฝากติดตามผลงานของกล้วยไทยนะฮะถ้าคลิปนี้ on air ก่อนวันที่ห้าก็อย่าลืมวันที่ห้ามาดู
ก็ขอบคุณพี่เอมากนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรบ้างคะ
กุ๊กกิ๊กค่ะ
ชื่ออิงค่ะ แต่ว่าเสียงแหบหน่อยนะคะวันนี้
วันนี้มาในธีมฮาโลวีนแต่งเป็นผีอะไรบ้างคะ
แม่มดสิคะ
วันนี้แต่งเป็นเจ้าสาวที่โดนผัวฆาตกรรมนะคะในงานแต่งงาน
โอ้ โห
หาใหม่ที่นี่
โอ้ยเรามีคำถามพิเศษสำหรับสาวๆ
ได้
ถ้าเอ่อให้เลือกระหว่างหนุ่มๆที่ติดเกมกับหนุ่มๆที่ติดซื้อของเล่นสะสมของเล่นสาวๆจะเลือกแบบไหนกันคะ
ของเล่นดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราก็อยากเป็นหนึ่งในของเล่นของเขาอะ
เรื่องเหมือนกันค่ะเรื่องของเล่นพอรู้สึกว่าของเล่นอ่ะในวันหนึ่งมันเพิ่มมูลค่าแล้วมันสมมติเป็นของสะสมมันสามารถเอาไป turn เป็นเงินได้ แต่ว่าเวลาสมมติติดเกมมากลงกับเกมเยอะบางทีมันหายไปเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อ เป็น เป็นสายลงทุน
มองมองในเรื่องการลงทุน
อ๋อ โอเค ฝากช่องทางการติดตามของสาวๆหน่อยได้ไหมคะ
ช่องทางนะคะก็มี Facebook ไอ จี แล้วก็นี่เลยค่ะ Foxy Club ของเรานะคะ ช่วยโหวตให้ด้วยนะคะ หมายเลข สามสิบหก ค่ะ
เป็น ไอ จี นะคะ A U N G I N K underscore N A T แล้วก็ Foxy ค่ะค่ะก็ชื่อเดียวกัน
ขอบคุณสาวๆ มากๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรบ้างคะ
สวัสดีค่ะ มิลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟางค่ะ
แต่งเป็นผีอะไรเอ่ยสองคน
เอาจริงๆอ่ะไม่มีธีมเลยขนอะไรในบ้านได้ก็เอามาประโคมหมดเลยค่ะ
เราเป็นแบบฆาตกรเซ็กซี่
ฆาตกรสวยขนาดนี้ หลายคนคงอยากโดนฆ่าแน่นอน เราอ่ะมีคำถามพิเศษจะมาถามสาวๆนะคะ ระหว่างหนุ่มๆที่ติดเกมกับหนุ่มๆที่ชอบซื้อของเล่นสาวๆเลือกแบบไหนคะ
ชอบซื้อของเล่นค่ะ เพราะว่าของเล่นนั้นอาจจะเราอาจจะได้ใช้ด้วยหรือเปล่า
เอาซื้อของเล่นดีกว่าค่ะ เพราะว่าติดเกมแบบบางทีเราไม่ได้เล่นด้วยเดี๋ยวน่าเบื่อ
ฝากช่องทางการติดตามหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ของมิลาเป็น ไอ จี นะคะ ชื่อว่ามิลา underscore p mrc ค่ะ ฝากไป follow ด้วยค่ะ
ของฟางนะคะ ชื่อว่าฟางชวาค่ะ F A N G C S A W A ค่ะ แค่นี้เอง
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ฉันพร้อมตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย พร้อมมาตั้งนานแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับให้กับซิลิฟู
อ้าว เขาได้ยินเราพูดเลย สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ วันนี้อยู่กับพี่ๆ Silly Fools นะครับ
ใช่ตำนานมากๆเลยอ่า
มีคำถามสั้นๆครับผมคำถามเดียวว่ายามว่างที่พี่ๆไม่ได้เป็นศิลปินครับ ชีวิตส่วนตัวงานอดิเรกอะครับ พี่ๆทำอะไรกันบ้างครับผม
อ่าถ้า hobby ของพี่ตอนนี้หลักๆเลยก็น่าจะเป็นมีแต่งรถด้วยเนาะมอเตอร์ไซค์ตัวเองนี่แหละแล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์จากเศษซากของรถยนต์พวกอะไรเก่าๆอะไรเงี้ยเอามาคิดประดิษฐ์ประดอยไป
ก็ ถ้าว่างก็คือพยายามทำตัวให้มันว่างครับ แล้วก็พักผ่อนเยอะๆ อยู่บ้าน หรืออาจจะไปเล่นเครื่องมงเครื่องบินบังคับนู่นนี่นั่นบ้าง
อ่า
อาจจะขี่มอเตอร์ส่งมอเตอร์ไซค์ชิล
สไตล์แบบพักผ่อนทั่วไปนะครับ
อ่า
ก็อยู่บ้านครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกิ้งก่าอะไรเงี้ย
อ๋อเป็น exotic pet
ครับ ใช่
เลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับผมทางผมเลย
ของพี่นี่ทำเลอะเทอะเปอะเปื้อนไปเรื่อยครับแต่ส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยน่าจะเป็นเป็นพ่อบ้านครับทำงานบ้านทำกับข้าวให้ลูกกินอะไรอย่างเงี้ยครับเออ hobby มันคือความสุขเนาะพี่สำหรับพี่พี่รู้สึกอย่างนั้นนะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
คือทำอะไรก็ได้ที่มันมีความสุขนั่นน่ะน่าจะเป็นงานอดิเรกของพวกเราครับ
ครับผมว้าว
ผมจะเจอพี่ต่อบ่อยที่วอร์มเรคคอร์ด
อ๋อ
เจอประจำเลย
อันนั้นไอวอร์มเรคคอร์ดก็เป็น hobby อย่างหนึ่งฮะไปทีไรไม่เคยกลับบ้านตรงเวลาแล้วก็ไม่เคยกลับบ้านมีสภาพดีที่เลยครับ
ซิงเกิลใหม่นะครับของพวกเรานะครับฝังจำจมนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฟังได้ที่ YouTube นะครับ Channel มี Record นะฮะแล้วก็ตาม social network ต่างๆรับฟังได้ทุกที่ทุกเวลา
ครับขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณมากเลยคัรับขอบคุณมากครับ
บขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรบ้างคะ
เชอแตมพิงเนวี่นะคะ
แล้วก็เบสซี่ค่ะ
แต่งเป็นอะไรกันเลย
แต่งเป็นแมวค่ะ
เป็นเชอแตมเมียวเมียวยั่วใจแล้วกันค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลย ระหว่างหนุ่มๆที่ติดเกมกับหนุ่มๆที่ชอบซื้อของเล่น สาวๆชอบแบบไหนกันบ้างคะ
ของของเล่นอะไรคะ
โมเดลของสะสมอะไรแบบนี้
ชอบหนุ่มซื้อของเล่นมากกว่า ชอบของเล่นเหมือนกัน
อันนี้ไม่ชอบของเล่นแต่ชอบเล่นของแค่ ชอบหมดเลยค่ะที่ชอบเราชอบในความเป็นเราแล้วก็เราชอบเขา
สุดท้ายนี้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
อินสตาแกรมนะคะเบสซี่เชออันค่ะ
เชอแตม dot พิงเนวี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ สุดท้ายนี้ขอถ่าย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโมชิค่ะ
วันนี้แต่งธีมฮาโลวีนเป็นตัวอะไรเลย
จริงๆแล้วก็ผสมกันมั่วๆแต่มันออกมาเป็นคุณแม่ยอในการ์ตูนอันเนี่ยอนิเมะค่ะ
ทีนี้เรามีคำถามพิเศษจะถามระหว่างหนุ่มติดเกมกับหนุ่มติดของเล่นตัวเองชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ติดของเล่นดีกว่าค่ะเรายังจอยกับเขาได้แล้วเวลาเล่นเกมถ้าเป็นเกมคอมพิวเตอร์มันเล่นได้คนเดียวไงหรือว่าเราก็ต้องซื้อคอมสองตัวสมมติเราอยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นของเล่นเรายังไปจอยกับเขาได้เรายังไปช่วยเขาเลือกอะไรอย่างเงี้ยได้
กลัวเขาไม่มีเวลาให้เราว่างั้น
ใช่เราต้องไปอยู่กับเขากลัวเขาไม่รัก
ฝากช่องทางการติดตามหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะยังไงฝากติดตามนะคะ ไอ จี นะคะ mochi mister fox นะคะติดตามโมชิรูปภาพสวยๆแซ่บๆได้ใน foxy club นะคะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่เม้งครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ชายผมเลยเนี่ย
โยพี่อย่างนี้มีพี่อย่างนี้เหรอครับ
เจอตั้งแต่ผมกลับจากอเมริกา
นี่คือไม่เจอกันนานมากนะ
อุ้ยพี่เม้งพี่เม้งมีเจ็ดปีเมื่อก่อนผมแฟนคลับเขา
โอ้ทนคบไม่ได้ยังไงครับเนี่ยคนอย่างนี้
เฮ้ยเมื่อก่อนเขานี่สุดยอดนะเขาเป็นนักดนตรีมือกีตาร์โอ้โหสุดยอดพี่เม้งนี่อัจฉริยะ
เดี๋ยวให้พี่ก็แนะนำตัวก่อนดีกว่าครับ
บุ๊คครับผมเป็นนักแสดงแล้วก็ตอนนี้เป็นผู้กำกับด้วยครับผม
อ่าเนื่องด้วยที่เขาไม่ได้เจอกันนานผมให้เกียรติคุณเม้งสัมภาษณ์เองเลยมา
ระหว่างถ้าบุ๊คสมมุติว่าบุ๊คมีแฟนชอบติดเกมเล่นเกมทั้งวันเลย
เกมเล่นเกมเล่นเกมเลย
กับแฟนประเภทหนึ่งคือชอบซื้อของของสะสมของเล่นอะไรพวกเนี้ยคิดว่าอย่างไรดีกว่ากัน
โอ้ยอันนี้อันนี้ยากนะจริงๆจริงยากนะแต่ถ้าผมเลือกผมเลือกผมเลือกติดเกมแล้วกัน
ทำไมทำไมทำไมเพราะอะไร
อย่างน้อยติดเกมผมเล่นด้วยได้นะอ่าถ้าคนถ้าคนสะสมของเล่นเนี่ยจะรู้ว่าแม่งต้องส่อหา
อ่า
ของเล่นบางชิ้นอ่ะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยกดเข้าไปในแบบ Shopee ไม่ไม่ไม่ได้นะ
บางทีมีเงินก็ซื้อไม่ได้
ใช่เพราะฉะนั้น
ตามล่า
เขาจะต้องแข่งขันกับคนที่สะสมเหมือนกัน
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเทเวลาให้ตรงนั้นมากเขาก็จะอยู่กับมือถือนานมาก
แล้วสมมติว่าถ้าแฟนเล่นเกมแล้วไปไปกับหนุ่มในเกมทำไงอ่ะ
ทำใจทำอะไรไม่ได้ทำใจอย่างเดียวเอาผลงานล่าสุดครับผมนี่ล่าสุดเลยอ่าภาพเป็นภาพยนตร์โอรสนะครับผมฉายที่อ่าใบให้ว่าตัวเอ็นละกัน
ภาพยนตร์โอรสนี่ได้ข่าวว่าคุณหนุ่มโฮปเลสด้วยนี่นาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมกลับเองแต่ว่าจะด่าเยอะแต่ว่าดีอยู่แล้วมั่นใจการันตีว่าดีอยู่แล้ว
อ่าฝากบุ๊กช่องทางการติดตามของบุ๊กหน่อยดีกว่า
ติดตามของบุ๊กนะครับผมก็มีเพจ Tipler House นะครับอันนี้เป็น production ของบุ๊กเองนะครับแล้วเป็นส่วนตัวก็บุ๊กประเสริฐสุขนะครับเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ
นี่ก็ขอบคุณน้องมาก
ขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้า
ครับ สนุกไหมล่ะ
อยู่กันดึกเลยวันนี้
ผมดื่มอย่างเดียว
ดื่มอะไร
เออ
<laughs> ดื่มน้ำเปล่า
สนุกมากจริงๆนะเปลี่ยนแบบจากใสๆ
สนุกมาก แบบบรรยากาศนะ
ใสๆมาแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กันบ้าง
ขอบคุณทาง Mister Fox ด้วยนะครับที่ให้เกียรติพวกเราชวนพวกเรามาและ
อ่า
ลืมไม่ได้ขอบคุณพี่ติ๊ดครับ
อ่าขอบคุณมากเลย
พี่ติ๊ดที่ชวนพวกเรามาไปไหนก็เอาพวกเราไปด้วยก็
พี่ติ๊บพี่ติ๊บพูดถึงบรรยากาศ
คุณบรรยากาศโหต้องบอกว่า
โอ้โหโอ้โห
บอกตรงเลยนะว่าเลยเลยวัยที่เที่ยวแบบนี้มานานแล้วเพราะว่า
ครับผม
ฮะก่อนก่อนจะมาถึงตรงนี้พี่เคยสุดมาก่อนแล้วอ่า
เฮ้ย
อันนี้ก็เป็นฮาโลวีนในรอบหลายปีที่แบบได้มาเที่ยวนะได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้ก็แบบเราก็อายุเยอะแล้วถึงแม้ว่าหน้าตาจะยังอ่อนอยู่นะ ไม่ได้ดูดนตรีสดก็นานมากนะฮะ ฮะเนี่ยแหละก็อย่างเงี้ยแหละอ่าก็ไม่เป็นอันสัมภาษณ์กันละอ่า
อ่าถ้าใครอยากสนุกแบบนี้ก็ติดตามนะครับ
Mister Fox นะครับโหลดกันนะเผื่อมีกิจกรรมอะไรดีๆจะได้ทราบนะฮะเพราะมีตั้งหลายอย่างรวมถึง Asia Idol ของเราด้วยก็อยู่ใน Mister Fox นะครับผม
และอย่าลืมติดตามติดกันพาของพี่ติ๊ด
ยังไม่ได้ต่อกันพามาเป็นเดือนแล้ว
ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยแล้วก็กดทุกแพลตฟอร์มของพวกเราด้วยไม่ว่าจะเป็น TikTok
Instagram
Facebook Instagram อย่างทุกแพลตฟอร์มพูดคุยคอมเมนต์กันพวกเราได้
ใช่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกันกับเรา
พี่แจ๊ค
ยัง
อันนี้ดี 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 ดี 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 ดี